สวัสดีทุกคนยินดีตอ้อนรับเข้าสู่จมจิราชแนลวันนี้เราจะพามาเมบิรงบอนกักตัวของประเทศออสเตรเลียว่ามันจะเป็นอะไรแต่ก็บอกว่ามันมันดีหลายก่อนเบิรงคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอยด้อเพื่อเป็นกําลังใจในการฮิตคลิปต่อไปโอเคถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยอันนี้คือเป็นเคสตัวอย่างเนาะแล้วแต่ส่วนใหา่จะคล้ายๆกันนี่แหละทําอีทเลยคนที่มาจากต่างประเทศนะบพว่าจะเป็นมาจากเอเชียยุโรปหรือมาจากไทยก็ตาม พอมาฮอดเดินบินแล้วนะเจ้าหน้าที่นะก็จะแจกหน้ากากสําหรับคนที่บ่มีหน้ากากใส่นะให้ทุกคนเลยแล้วก็จะจะย้าว่าให้ใส่จนฮอดห้องที่ห้องพักนะบวให้ทอดจนก็จะฮอดห้องแงมหรือบนที่ห้องพักแล้วหลังจากที่เจ้าหน้าที่แจกหน้ากากให้เฮาแล้วนะก็จะก็จะแจกเจลล้างมือให้เฮาแล้วก็ให้เราไปสแกนพาสปอร์ตเราทุกอย่างจารที่เราไปเอากระเป๋าแล้วเราก็ไปนั่งท่าให้รถมีนะมะฮบเรา แล้วไปหอดโรงแฮมหลังจากห้องโรงแฮมก้อนจีเข้าห้องโรงแฮมแล้วก,ก็เจ้าก็ให้เขาลงทะเบียนแล้วก็มีตอบคาถามน่อยหนึ่งหมายถึงคล้ายๆแบบสอบถามแหละให้เฮาหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็คือตำรวจทหารจะพาเฮาขึ้นห้องคล้ายๆว่าเป็นคนดูแลเฮาอะนะพาเฮาขึ้นห้องแต่ในเคสของเอ้ยคนไทยที่ค่อยหูจักนี่นะที่เราเราเซตประสบการณ์คนที่หูจักในกุม่บ้านนำกันเราบอกว่าทหารทีันพาไปขึ้นห้องฮะนะ ก็จะใจดีแล้วก็เวามวนเฮานำเฮาตลอดเค่ะว่าเออเวลคมโฮมได้ e y, ยินดีตอนทักกับบ้านเดอ้อแววพาขึ้นไปห้องแต่ว่าเราไปกบแฟนเราแล้วก็บอกว่าเออเท่อนี้นะเจ้าได้ห้องสวีทรูมเดอ้อขอให้เอนจอยกับการกักตัวเดอ้อแบบซี้นะแล้วเวาคล้ายๆคือเฮ้าไปฮันนีมูนเลยไปไปสองทิศเนาะโอเคไปเบื้องห้องกันเลย ภายในห้องนะก็จะมีเครื่องแช้ของสอยครบทุกอย่างก็จะมีทรทัศน์พัดลมตู้เย็นโอ้พัดลมม่ <laughs> มีมีแบบนี้แหละเห็นว่าห้องนะก็โอเคห้องวิวดีวิวดีหลายเลยแหละห้องแฮมระดับห้าดาวหกดาวนะส่วนหลายก็คุณก็จะได้ประมาณระดับนี้ถึงจะได้ลดน้อยหนึ่งแต่ก็โบแตกตั้งอย่างกไหไายม่ใช่นะก็โอเคพออยู่และเรื่องอาหารการกินก็จะมี คนบริการคือกะเจ้าเฮ็ดของกินมาให้เฮาเลยก็คือให้เขาเลือกเอาว่าเฮาสิได้อยากอยากกินอย่างอันนี้สะพาะเป็นบางบ่อนได้ส่วนหลายนะแต่จะมีบางบ่อนมีคนนึงวอกให้ฟังคือกันแล้วบอกว่าเขาเลือกบ่ไระเจ้าเอาอย่างมาให้เฮากินเขาก็ต้องกินแบบซี่นะถ้าเขาอยากกินของพิเศษนาะ14มือดาะบางทีเฮาเบื่อของกินบอกแล้วก็จะเฮาโทรอาพี่น้องเฮาัะนะบอกอันว่าเออเอาของกินมาให้เฮาแนี่คือเฮาเฮายาก กินต่หมกหุง่งยากกินอย่างเพ็ดเพอย่างแล้วเตะของมากเขานะเขาก็จะบอกพี่น้องเอามาให้เขาแต่ว่าก่อนเอาให้ก็ต้องเคียนเบอร์ห้องเคียนชื่อน้มสกุลอย่างลงทะเบียนอย่างให้ถูกต้องแล้วก็จะมีคนเอาไปให้เฮายอดห้องถ้าเฮาเบื่ออาหารฝรั่งนะประมาณนี้แลเห็นบอห้องนะดีบ่นก็มีทุกอย่างหละมีทุกอย่างครบเบิมคล้ายๆคือเฮายุ่งเหินเลยกับว่ได้รู้สึกว่าเฮาขาดอย่างททอแต่เฮาออกไปใส่เบอร์ใด แล้วก็มีสาลอยน้ําสว imming p o o ทุกอย่างครบเบิดแต่ว่าลงไปลินบ่ได้เพราะว่าเฮากักตัวเห็นบ่ประมาณนี้แหละแล้วเฮากักตัวอยู่อยู่บนเดินบินเฮาลงแล้วนะเฮากลับเมื่อบา้านเฮาหมายถึงฮอดฮอดเฮือนเฮาอีกเท่าน,นึ่งนะครับอันนี้คือเราจะไปต่อนยนตน์เนาะคือบางเคสมันแล้วแต่ละกฎหมายบุคือกันคือ ือยกตัวอย่างว่าจะสิมาอดิเลดคือบอลคอ,อยยนบอกเขาจะบางคนกักตัวยูซิดนีย์บางคนกักตัวอยู่บ,บ,ยบ,รบริสเบนมาฮอดบ้านอีกหนึง่งจะต้องกักอีกสี่มอือกับพ่อพอดีร่วมกันครบเดือนหนึ่งเลยแต่บางบอลกับบริการกักยูน่นแลวแลวกันลวลวเลยมาฮอดงินเราก็ออกไปใส่ใกระดาแล้วทุกอย่างค่าใช้ใจบ่วจะเป็นขาฮองแฮม่าอาหาร่าที่พักทุกอย่างออนับตั้งแต่เฮาเก้าขาเข้าฮองแฮมนะรัฐบาล หาผิดชอบกาิจ่ายทุกอย่างคือเขาบอกได้มีเสียอย่างนอกจากว่าเขาอยากินอย่างเขาเขาก็สร้างก็จะขึ้นมาเองก็ใช่นะอันนั้นเขาเขาต้องหาผิดชอบตัวเองก็เท่านั้นและห้องแบบนี้นะก็ต้องับห้องให้หลายกว่าสองหมื่นหกพันห้องก็คือสองหกพันห้องสำหรับคนที่มาแต่ต่างประเทศ ในโซนโควิดนี้รัฐบาลออสเตรเลียก็จะปิดประเทศเนาะแต่ว่าเขาก็สามารถเข้ามาได้อยู่ถ้าว่าเขาเป็นพลเมืองประเทศนี้เขามีสัญชาติออสเตรเลียเป็นพลเมืองถาวรแต่ว่าวีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักงานวีซ่าเฮดเวียกจะโบสามารถเข้ามาได้เทื่อในช่วงนี้หลังจากก็จะอนุญาตเปิดจัง้าบ่ได้แต่บว่าอีกโดนปันใดก็คือจิบ่โดนนที่บเกิลบ่เกินปีนี้บบเกินปี2 0 2 0นี่แหละน่าจะได้ฟังข่าวดีถ้าว่าทุกคนปฏิบัติ แบบว่าปฏิบัติตนให้มันถึกต้องนะโอเคเป็นอะไรกันแน่ผ่านการที่ค่อยว่าให้ฟังว้นนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ค่อยในเดิมเพื่อค่อยจะเห็นคลิปหน้าให้เบิร์กอีกเจอก,กันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภยัยไข้เจ็บ,บซ่อนกางล้างมือแยกกันเฮาอยู่รวมมู่เฮาตายโอเคจากกันไปแล้ววันนี้เจอก,กันใหม่คลิปหน้าโอเคบา,บายบาย